ใช่ ซึ่งเป็นพิเศษไหม
เฮ้ยน่ารักมาก
อุ้ย 20 20 20 20
อ๋อ น่ารักมากเนี่ย
โอ้
น่ารักมาก
โอ้โหเจอดอกไม้วิ่งกรีดเลย
กฤตนัน Fun Face Q&A เกมมาเดาใจเฮียกิจกัน
อ่า
เฮ้ยใครทำกราฟิกเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักไหม
เออน่ารักอ่ะ
เออ นะคะ บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกม Q&A ก็อยากให้พี่ๆทุกคนทายใจน้องปิง ว่าคำตอบจะเป็น A หรือ B นะคะ ซึ่งถ้าใครตอบ A ตอบ A ให้ทำท่านี้นะคุณพี่ ทำท่าบ้าน หรือว่าใครแบบใส่เสื้อเอวลอยมาทำแค่นี้ก็ได้ เออเป็น feel ดีคุณพี่เป็น feel นี้นะคะ ส่วนใครแล้วข้อที่หนึ่งคือ
ข้อหนึ่ง
อ่ะ สภาพอากาศที่ชอบ
โอ้ย
10 องศา หิมะตก
รู้ไหมครับรู้ไหมครับ
สภาพอากาศที่น้องปิงชอบ What kind of weather
เราอยากนั่ง
does Ping like the most? ถ้าชอบแบบเย็นเย็นกรุบกรุบ10 องศาก็เป็นแบบนี้ หรือชอบแบบมี snow ด้วยหิมะตกเลยก็ให้ทำแบบนี้
No snow ครับผม เอ้ยเรานับเลขไหม
เรานับเลข
เราจะได้นั่งก่อน
คุณพี่จ๋าตอนนี้เริ่มทำได้เลย เริ่มยกมือได้เลย
โอเคสามสองหนึ่งยกครับ
เดี๋ยวเรามีแอดมินคอยตรวจจับอยู่ตรงนี้นะคะ แอดมินช่วยกันดูด้วย ตอนนี้แอบเห็นว่า ข้อ A แอบเยอะกว่า
เฮ้ยชัวร์ไหมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวนั่งกันหมดเลยนะเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ
ซึ่งถ้าวันนี้ปิงชอบหิมะขึ้นมาคุณพี่ เราจะเหลือคนเล่นอยู่
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่เลย
ถ้าผมตอบเนี้ย
เออ
ถ้าผมตอบอันนี้เนี่ยคือ เหลือยืนอยู่กันเนี่ยสองคนเนี่ยสอง
แถวหน้าเหลือสองคนเท่านั้นเธอดูสิ
จบเร็วไงจบเร็ว
โอ้เขามั่นอ่ะเขาแบบ
เขา
เขา
ใจ
ไม่เขาแบบ
อะไร
เขายึดไง
เขายืนหยัด
เขาไม่เปลี่ยนแปลงเขาไม่เปลี่ยนแปลง
เขาไม่เปลี่ยนแปลงโอเค
เขามั่น
ถ้าครบแล้วคำตอบข้อแรกคือ ถูกต้องก็คือเป็นชอบแบบแค่เย็น
โอ้คุณพี่เหลือยืนอยู่สองคนเลยนะเนี่ย เสียดายอ่ะ พี่เท่เลยเนี่ยพี่สั่งทุกคนนั่งหมด
แล้วคุณพี่เขาต้องลงไปนะเธอน่ารักอ่ะ
เอาจริงป่ะตัวนี้น่ารักมากใครทำอ่ะ
โอ้จริง
อันนี้ได้ไหมขอทำเป็นสติกเกอร์ให้ปิงเลยได้ไหมโอเค
ชอบมากอ่ะ
เอออ่ะข้อแรกผ่าน
โอเคอ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปมาข้อต่อไป
ข้อที่สอง
โห
Singing or dancing
ไม่หัวก็ก้อยอ่ะอันเนี้ยอ่ะ
ร้องเพลงหรือว่าเต้น
อะไร
ถูกทุกข้อด้วยก็ได้คุณพี่แต่ขอเอาแบบ
ถูกทุกข้อ
the most เอาแบบมากกว่ากันมากกว่ากัน
โอเค
คิดว่าน้องปิงชอบร้องเพลงหรือว่าน้องปิงชอบเต้น
นี่
อุ้ยโตทุกคนตอบร้องเพลงหมดเลย
คืออันเนี้ยผมบอกเลยว่าข้อนี้ยากมากเพราะว่าผมอะตัดสินใจนานมาก
อุ้ย
ผมตัดสินใจนานมากคือผมทำมันมีอยู่แบบคือเขาจะ list มาใช่ไหมให้ผมตอบอ่ะข้อนี้เป็นข้อที่ผมเลือกตอบนานเพราะผมไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกัน
อ่ะ หรอ ซึ่งถ้ามี C เขียนว่าถูกทุกข้อก็เลือก C
ใช่ก็เลือกสี่ใช่ครับ
เพราะว่าเรารักเสียงเพลงไงโอเค
ใช่ เฮ้ยผมคืออ่ะคือตอนเนี้ยคือมวลมากอ่ะ
มวลมากคืออะไร
มวลผู้คนมากมายอ่ะแบบชอบ
ผู้คนมากมายผู้คนส่วนมากได้ไหมผู้คนส่วนมากโอเค
อ่ะ อ่ะผู้คนส่วนมากผู้คนส่วน เฮ้ย
ผู้คนส่วนมากไหม
เฮ้ยผมว่าอันนี้ครึ่งครึ่งนะอ่ะโอ่เคเฉลยเฉลย
ใช อันเนี้ยครึ่งๆเลยโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วและคำตอบคือ
อ่ะ โอเค คือ คือเหมือนแบบว่าโตขึ้นแบบว่าเราก็แบบอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเอออยากแบบ
เออ โอ้ย
มีเพลงนู่นนี่
อุ้ยแต่เมื่อกี้หนูร้องว่ายิ้มเพอมากเลยนะคะ
ใช่ เฮ้ยจริงเหรอพี่
ใช่เพราะว่าพี่โซอ้าวพี่โซเข้ามานั่งฟังรันทูแล้วรอบหนึ่งฉีดยา
พี่ฉีดยาหนูหรือเปล่า อ้าว
ฉีดยาเลยแต่ว่าก็จริงๆไหมล่ะทุกคนใช่ไหมโอ้เพราะว่าก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาในที่นี้เนี่ยโซมานั่งดูน้องรันไปปิดนะคะ
จริงไม่จริงไม่รู้แต่แฟนคลับนั่งเงียบกิ๊บ
เขาประทับ
นะเนี่ย
ไม่มีคนตอบ A เลยนะคะ
มีเอไหม
อุ้ยแถวหน้ามีพี่
เฮ้ยมีเอพี่
A อยู่สองคนนะคะ
พี่เฮ้ยพี่เอสองคนเนี่ย
เออ เธอแล้วฉันนี่ตอนนี้ฉันชอบสายตาฉันมองที่คุณพี่แถวนี้เธอดูสิเขาเหมือนเขาเต้นไอ้นี้เฉลยคือ ป้า กลางคืนถูกต้อง ข้อนี้คิดว่าน้องปิงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน lucky number ของน้องปิง
โอเค
69 หรือว่า 66
ห้ามถามกันนะครับห้ามถามกัน
คุณ
ห้ามถามกัน
พี่เราอย่าถามเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราชนะแค่คนเดียวคุณพี่เราตัดเพื่อนได้เลยตอนนี้
เราหาผู้ชนะเพียงหนึ่ง โอเค
ยกได้เลยนะฮะอุ๊ยอันนี้ก็คือเสียงแอบมีเสียงแตกอยู่นะ อุ๊ยแอบมีเสียงแตกอยู่นะและคำตอบคือ
ใครนั่งบ้างเนี่ย
69 มีใครนั่งข้อนี้บ้าง มาโดนน้องปิงทำโทษ ข้อต่อไป ตื่นนอนอย่างแรกที่ปิงจะทำคือ โอเค เล่นโทรศัพท์หรือว่าอาบน้ำ
อาบน้ำ
อันนี้น่าจะเป็นอย่างสุดท้ายหรือเปล่า เนอะคิดเหมือนกัน
โอเค
และคำตอบ1 2 3 เล่นโทรศัพท์ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่ปาก
อะไร
ก็ตื่นมาเราก็ต้องแบบมาไถเอ็กไงว่าแบบวันนี้แบบ แฟนคลับแบบเอาเราไปติดใน FM หรือแบบวันนี้แบบ
เออ
Morning Mean Ping
เออ
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรนะฮะ ว้าย ปิงอาบน้ำไหมปิง
คุณพี่ครับ
พูดออกมาเลยปิงพูดออกมาเลยอ่ะมั่นใจว่าปิงอาบน้ำหรือเปล่า
ผมอาบน้ำทุกวัน
ทุกวัน
ฮะ ทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ด้วยก็คือวีคหนึ่งอาบทีเดียว
เราเล่นอาบทุกวันอาบทุกวัน
เอาอาบทุกวัน
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบไปหามีแล้วเดี๋ยวไปกินตุตุ
เขาไม่ได้อยู่บนเนี้ยก็คือ
ตอนอะไรอ่ะ
กับสองคือ
จริงดิ
เอาคุณพี่มา
โอ้ย โห โอเค ไม่เปลี่ยนใจนะ
คุณพี่ห้ามเปลี่ยนใจนะแล้วตอนนี้ไม่มีใครตอบ A เลยนะคะ
ไม่เปลี่ยนใจนะ
มีท่านเดียวนะคะที่ตอบ A นะคะ
ไม่เปลี่ยนใจนะ และ
มีด้านบนอีก2คนที่เป็น A นะคะแล้วหมดแล้วนะคะ
โอเคและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ นั่งหมด นั่งกันหมด เหลือใครบ้าง
เหลือกี่คนตอนนี้ที่ตอบ A อวัยวะที่ชอบที่สุดอันนี้หมายถึงของตัวเองหรือของคนอื่น
ของ
ของปิง ของปิงปิงชอบส่วนไหนที่สุด ตาหรือปาก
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 คุณพี่ว่าไงดีครับ
ตา
พี่ยังคิดอยู่อ่ะ
คุณพี่ฉีกเลยเพราะว่าถ้าคุณพี่ฉีกตอนนี้คุณพี่จะมีคู่แข่งแค่1กับ2ค่ะ3นะคะคุณพี่มีคู่แข่ง3คนแต่ถ้าคุณพี่ตอบอันนี้คุณพี่คู่แข่งเยอะเลย
โอเค
แต่คุณพี่จะตกรอบเลย <laughs> คุณพี่ตอบอะไรดีจ๊ะ
คุณพี่ไม่ต้องรีบ คุณพี่ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนแบบมีท่าแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเคนะ
ปากคือ A ตาคือ B
B
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
คือ ตาครับ คุณพี่
B
เก่งมากครับ
คือ B นะคะฉะนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 ท่านนะครับ
10 ท่านสุดท้าย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้อ
ตอนนี้ไม่รู้แล้วเราเป็นฟิลไปเรื่อยๆโอเคข้อต่อไป
โอเค
อุ้ยสิ่งที่ทำเราคิดว่าแปลกที่สุดในชีวิตของปิง หนึ่งคือ example คือกินไอติมแล้วเป่าไอติม อย่างนี้สองคือเป่ามือตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็น
อ๋อไม่รู้
โอ้โห
เป่าของเย็นกับเป่ามือตัวเอง
โอเค
ข้อนี้คิดว่าหมามารู้ไหม
มาม้าครอบครัวผมรู้เว้ยครอบครัวผมรู้
ว้า คุณพี่หันไปถามมาเร็วคุณพี่หันไปถามมาเร็ว
ครอบครัวผมรู้ เพราะว่า พี่สาวผมอะชอบแซวแบบ
อุ๊ย
เป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
เอามา
อุ้ย
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงซึ่งตอนนี้มีบีแค่คุณ
บางทีอะ คือผมเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบบางทีนั่งอยู่ เออเป็นอะไรไม่รู้ว่าแบบ
หรอ
เหมือน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำทำไม
เพราะอะไรมือเปียกหรือว่าอะไรตื่นเต้นหรือว่าอะไร
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียกหรือแบบบางทีแบบ มันเป่าเองอะแต่แฟนคลับไม่เคยรู้เลยนะเพราะว่าแบบ ผมเป็นแค่แบบเวลาแบบอยู่บ้านหรือเปล่าไม่แน่
อยู่บ้าน
เออแบบ
แสดงว่าหลังจากนี้ฝากพี่ๆช่วยดูด้วยช่วยดูแลด้วยว่าลูกเขาเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะคะเวลาเราไปแบบแฟนทรงแฟนทรายบางที
ไม่บางทีมันชอบเป่าอย่างเงี้ย
อืมอันเนี้ยเห็น
อันนี้เราหล่อนะถ้าเราเป่าเราจะงอยตรงนี้เด้งขึ้นอ่ะ แกน่ารักมากพอบอกหล่อทำใหญ่เลยเห็นไหมพอบอกหล่อทำใหญ่เลย อันนี้เป็นพิกิจแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นตอนนี้เราได้พูดสิ่งที่ต้องทำในทุกวัน
อ้าวอ้าว
นี่ค่ะ
ยังไงยังไงอ่ะ
เพราะว่าอันนี้วันอาทิตย์วันเดียวอันนี้อาทิตย์ละ1วันค่ะแล้วเป็นอันนี้หรือเปล่าถูกไหม
อ่าใครตอบอาบน้ำยกมือครับ คุณพี่ ผมอาบน้ำทุกวันนะ
เอาแล้วทุกวันแต่ว่าอันนี้ทำประจำกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าใครเลือกกินครับใครเลือกกิน อ้าวแล้วคนที่ไม่ยกคือ
อันนี้คือใช้คำว่า always ได้ไหมใช่ไหมคือคำตอบที่ถูกต้อง B เอา
อ้าว ไม่งั้นนี่
หรอ
ตุ้มหมดนะ
หรอแกสามารถไม่กินได้หรอ
จริง ไม่กินนะเอางี้เดี๋ยวผม
เอายังไง
คือผมมาเป็นคนที่กินเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราไปต่างประเทศหรือว่าเราเจออาหารที่เราแบบ
ค่ะ
ไม่ชินหรือแบบ
ไม่ถูกปาก
เราดมกลิ่นหรือแบบหน้าตาอาหารไม่กินอ่ะปิงยอมอดเพื่อที่แบบไม่กินนะจริงๆเวลาแบบเจอเออจริงๆแบบว่า คือถึงแม้ว่า
เชื่อลูก
ไม่ว่าจะหิวแบบหิวมากขนาดไหน
ค่ะ เออ เออ
ปิงก็จะยอมไม่กิน
อ่า
ใช่
ถ้าไม่ถูกปาก
ใช่คือถ้าแบบ
ไม่อีทดีกว่า
ก็ไม่กินเลย
ชิมได้ไหม
ชิมก็
ช่วยชิมด้วย
อ่ะ อาจจะแค่ชิม
อาจจะแค่ชิม
ถ้ามันยังดูแบบพอได้อ่ะก็จะกินแต่ถ้าแบบกินไปแล้วจะแบบ
อ่า
ก็ไม่กิน
ไม่กินดีกว่า
ไม่กินดีกว่า
เลือกที่จะอาบน้ำดีกว่า
เลือกที่จะอาบ
ใครตอบ A มาใครตอบ A
ใครตอบเอผมอยากรู้อ่ะใครตอบเอบ้าง
ใครตอบเฮิร์บณรัน
เพิ่มนารันใครตอบบ้างครับ
วิไม่ถึงครึ่งนะ
จริงปะเนี่ยอ่ะแล้วเอาแต่ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่เหลือก็ต้องเป็นเฮิร์บสลัดนะ
ที่เหลือก็จะเป็นเฮิร์บสลันใช่ไหมหรือไม่ใช่เลยเป็น feel โจทย์หลอกหมด
ไม่รู้
ผมชื่อเฮิร์บนารันครับผม
โอ้ย
น้องเฮิร์บน้องเฮิร์บ
แกเฮิร์บน่ารักนะ โนแล้วแบบเป็นชื่อแบบที่ไม่มีใครเหมือนเลย
ใช่แต่ผมเปลี่ยนตั้งแต่แบบกี่ขวบมา4 ขวบปะ5 ขวบ เด็กๆเลยใช่
เด็กๆเลยใช่ไหมคะเพราะอะไรคะหมาบอก
โอ้ยเอาความจริงปะ
อุ้ยเอาความจริงสิเราไม่หลอกกัน
<laughs> คือเล่าแล้วเหมือนแบบจะขายป๊าป๊าผมนิดนึง
อะยังไงยังไง
เพราะว่า แบบเวลาเรียกเฮิร์บอย่างเงี้ยมันดูมันเหมือนต้องใช้พลังงานแบบเฮิร์บเฮิร์บมันต้องแบบเฮิร์บอ่ะเราลองคิดดูง่ายๆนะเฮิร์บเฮิร์บเฮิร์บปิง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 อ่ะจะพูดง่ายถูกป่ะปิงปิงปิงเฮิร์บต้องแบบเฮิร์บมันต้องแบบเฮิร์บเฮิร์บอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วป๊าป๊ารู้สึกว่าการพูดเฮิร์บ
ป๊าป๊าพูดป๊าป๊าไม่ได้รู้สึกว่ามันจะพูดแล้วมันเหนื่อยหรืออะไร
เออ
แต่ป๊าป๊าพูดแล้วมันเป็น hurt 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 ที่แปลว่าแบบเจ็บอะเจ็บปวดอะเออแบบ
เออ เออ
hurt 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 อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะแบบ คือแต่ว่ารู้อีกทีนึงเขาก็เปลี่ยนแล้วผมไม่รู้ว่าเหตุผลนี้หรือเปล่าแต่ว่าเหตุผลนี้ก็อาจจะเป็น หนึ่งในเหตุผลที่เปลี่ยนชื่อครับผม
อ่า
เลยมาเป็นปิงปิง
เป็นปิงแล้วชื่อจริงก็เปลี่ยนจากนรันเป็นกิตนัน
เป็นปิงเป็นปิงกิตนัน
เอออุ้ยตายแล้วชื่อจริงมีเหตุผลไหมคะหรือว่าใช้ดวงล้วนๆเลย
ใช่ ชื่อ ชื่อจริง
การบวกลบคูณหารใช่ไหมมาหมาเนาะอายุสมัยนี้เขาต้องบวกลบคูณหารให้เป็นเลขมงคล
ใช่ ไม่งั้นเป็นนรันอัญชนานันท์นะเนี่ย
เอออุ้ยน่ารักนะแบบรักใครรักเฮิร์บ มีนเฮิร์บหรอ แกก็อาจน่ารักอยู่นะถูกปะ
ไม่มันต้องเฮิร์บมีนปะแบบเออ เฮิร์บไม่เฮิร์บเฮิร์บมาดูแบบ มันดูแบบเออมันดูแบบ
มันดูแข็งแกร่งกว่าหรอ
เฮิร์บอะเฮิร์บ
<laughs> มันดูเฮิร์บ
เออมันดูเฮิร์บอะ
เอออ่ะโอเค